โอเคครับ ทนายครับเมื่อวานนี้ที่มิสแกรนด์เขามีไปที่ DSI อะครับ
ครับ
เห็นว่ามีช่วงจังหวะหนึ่งที่สำคัญคือมีการเปิดภาพศพคุณแตงโมให้สื่อดูแล้วมันมีประเด็นเรื่องการเอามือไพล่หลังถูกมัดอะไรเงี้ยอาจารย์เห็นศพแล้วมีไหมประเด็นเรื่องนี้
เอามือไพล่หลัง
เออหมดมือไพล่หลังมีเชือกมัดด้วยมีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แล้วทำไง โอ้มีคนเห็นด้วยนะ
อ๋อเขาบอกอย่างนั้น
ทำไมเขาไม่ห้ามปรามอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิเพราะว่าถ้ามันมีคนเห็นก็ต้องห้ามปรามนะฮะคือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเล่า
อืม
นะเพราะนั้นนะใครพูดเองก็ต้องรับผิดชอบ มันไม่มี
แต่ในศพที่ทนายเห็น
แล้วเขามือไพล่หลังไม่เห็นแล้วครับอาจจะคนละศพหรือเปล่า
อืม
แต่ศพแตงโมไม่มีมือไพล่หลังนะเพราะฉะนั้นใครเห็นนี่ก็น่าจะต้องห้ามปรามหรือว่าเป็นพยานเมื่อ2 ปีที่แล้วนะไม่มี
ไม่มี
นะครับไม่มีอาจจะคนละศพแล้วล่ะผมว่า
รวมถึงเชือกที่ถูกมัดที่ มีเชือกไหมครับ
เชือกไม่มีอาจจะคนละศพผมว่าอาจจะจำศพผิดนะไม่มี
ไม่มี อืม
นะครับไม่มี
เมื่อวานนี้เอง
100% เลย
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของการถูกละเมิดอำนาจศาลอะไรเงี้ยทนายมันมีส่วน มีเข้าข่าย
ละเมิดอำนาจศาลก็มีทนายตุ๋ยไปยื่น
อืม
นะครับว่าใครมาทำอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ครับนะคนที่มาออกทีวีด้วยนั่งในรายการอะไรพวกนี้นะครับเท่าที่ทราบนะ
ครับแต่ความ
ครับ
แล้วมอง
เห็นของทนายเองมองยังไงบ้างอะ
ผม ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมไม่ได้ไปร้องอะไรใคร
อืม
อืม
นะครับสื่อมวลชนก็นำเสนอข่าวไปนะครับส่วนใครจะไปคราวนี้ละเมิดอำนาจศาลมันต้องเป็นการลักษณะเป็นการชี้นำ
ครับ
นะไปเช่นอ้างว่าเขามีพยานหลักฐานเท็จเบิกความเท็จอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผิด
ครับ
นะไปชี้นำศาลชี้นำประชาชน ชี้นำทุกอย่างอะอิทธิพลเหนือศาลอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยมีความผิดเช่นคดีแพ้แน่คนนั้นเบิกความเท็จอะไรเงี้ยอันนี้จะมีความผิด
อืม
ครับ
นะครับอยู่ในมาตรา32ของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
ครับ
ครับ
เห็นทนายตุ๋ยเขาก็บอกว่าในการออกมาจำลองเหตุการณ์และให้ความเห็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางนักวิชาการหรือว่าทางอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการชี้นำ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ต้องไปยื่นละเมิดอำนาจศาล
ครับยื่นไปแล้วฮะรู้สึกจะมีนักวิชาการคนหนึ่งเป็นนักอาชญาวิทยานะถ้าผมทราบนะ
อืม อืม อืม
คนไหนลองไปถามก็ดูที่ก็วิจารณ์
อืม
นะคนนั้นเนี่ย วิจารณ์ศาลอะไรนะครับเท่าที่ทราบ
แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างอะครับ
คุณแม่ก็
รื้อไม่รื้อหรือยังไงเดี๋ยวรื้อเดี๋ยวไม่รื้อ
คุณแม่ วันนี้ยังรื้ออยู่นะ
ครับ
อืม
เราต้องดูเป็นรายสัปดาห์ไป สัปดาห์นี้ยังรื้ออยู่
อืม
นะครับ
คิดว่าสาเหตุที่มีการรื้อเนี่ยก็ยังคงเป็นการไปเห็นคลิปอะไรบางอย่างมาอย่างที่ทนายบอกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่เห็นคลิปใน TikTok ในอะไรพวกนี้ คลิปแตงโมกรีด ร้องอะไรเงี้ยเหมือนมีคนช่วยมีคนทำร้ายอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยความเชื่อว่าเป็นความจริงอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
ว่าจะมีการเจตนาฆ่าอะไรนะ
ครับ
มันจะมีน้ำหนักพอไหมคะที่จะทำให้รื้อคดี
พยานหลักฐานพวกนี้มันมีอยู่ในสำนวนหมดแล้ว ไอ้พวกคลิปปลอมคลิปอะไรพวกนี้มันอยู่ในสำนวนหมด
อืม
GPS ก็มีรายงานชันสูตรศพอะไรทุกอย่างมันมีหมดแล้วผู้เชี่ยวชาญด้าน อะไร GPS นะหมอตั้ง8ปากอยู่ในสำนวนมีครบแล้ว ถ้าถามผมนะหมอพรทิพย์ก็อยู่ในสำนวนนะ
อืม
อืม
เหลือแต่หมอธวัชชัยที่ไม่ได้อยู่ นะครับเพราะว่าแกไม่ได้ผ่าศพไม่ได้เกี่ยวข้อง
ครับ
นะคุณแม่ก็เลยให้ตัดทิ้งไป
อืม
แค่นั้นเนี่ย
แล้ว
ตอนนี้ยังได้คุยกับคุณแม่อยู่ไหมคะ
คุยครับคุยเหมือนเดิมยังรักกันเหมือนเดิม บอกให้คุณแม่ก็พักผ่อนเยอะๆอย่านอนดึก
ครับ การที่มิสแกรนด์ไปเมื่อวาน77คนนี้ถือว่าเป็นการกดดัน DSI ให้มีเลขคดีพิเศษ
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วดูไปเยอะจังเนี่ยดูจนไปยืนเถียงกันจุดสัมภาษณ์เห็นนะ ปกติก็ต้องไปยืนจุดสัมภาษณ์ตามที่กำหนดวันนี้ไปตั้งเท่าไหร่70 กว่าคนก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมามันก็คือการกดดันอ่ะ แต่ก็อาจจะมีเจตนาหวังดีว่าอยากจะให้มีการรื้อฟื้นคดีก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อคดีในศาล
อืม
นะครับเพราะคดีในศาลเนี่ยมันแก้ฟ้องแก้อะไรไม่ทันแล้วจบแล้ว
เหมือนเมื่อวานเขาพยายามจะขีดเส้นใต้ให้มีการรับสืบสวนสอบสวนให้ทันก่อนที่ศาลจะมีการอ่านคำพิพากษาในเดือนภายในเดือนนี้อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ เป็นไปไม่ได้ครับนะครับเพราะว่าการที่ DSI จะรับ เป็นเลขคดีสืบสวนเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าเพราะว่าทนายตุ๋ยก็เตรียมยื่นอยู่
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคดีอยู่ในศาลแล้วคุณไปสอบสวนเรื่องเดียวกันอยู่ในศาลเนี่ยเดี๋ยว DSI ก็จะติดคุกกันหมดนี่ นะครับผมว่าท่านทวีก็ฉลาดจึงรู้ละช่วงนี้ก็ดึงไปก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าทนายตุ๋ยก็เตรียมแล้ว คดีกำลังพิจารณาอยู่ในศาลแล้วก็ไปอะไรไปสอบสวนคดีที่ไม่มีอำนาจสอบสวนเนี่ยผมว่าเขาไม่กล้าหรอก
อืม
นะครับไม่กล้าครับ
ทนายครับก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้มีการพูดคุยกับทาง
อืม
คุณอัจฉริยะเอ่ยทางด้านอาจารย์ปานเทพเอยเขาบอกว่าอยากจะเชิญคุณแม่เนี่ยไปที่บ้านพระอาทิตย์ถ้ามีการเชิญไปเนี่ยแล้วคุณแม่อยากจะให้ทนายไปด้วยเนี่ยทนายพร้อมที่จะไปไหม
อืม อืม อืต้องขอคิดดูก่อนว่าเชิญไปทำอะไรนะ
อืม
ต้องดูก่อนนะครับดูก่อนว่าเชิญไปทำอะไร นะฮะต้องดูก่อนนะ
แล้วมันจะเป็นการแบบเชิญไปให้ข้อมูลในเชิงนั้นไหมแบบ
อื
ด้านหลังคุณแม่ให้รื้ออะไร
ม พวกนี้ไม่ใช่พนักงานสอบสวนนะ เราจะไปให้การอะไรเราให้การหมดแล้ว
ครับ
ก็ไม่รู้ต้องถามคุณแม่ดูก่อนว่าจะให้ไปทำอะไรยังตอบไม่ได้นะ
อืม
ส่วนตัวผมไม่ได้ขัดข้องอะไรหรอก
ครับ
โอเคขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะประเด็นของคุณสแตมล่าสุดวันนี้เห็นทางกองทัพบกออกมาบอกว่า
หมดแล้ว อืม อืม ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการเข้าไปร้องเรียนว่ามีพลตรีไปข่มขู่คุกคามเลย
อืม ครับ อืม
ในเรื่อง112ที่จะยัดคดีอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอันนั้นก็เป็นเรื่องกองทัพบกนะแต่เรื่องนี้ผมก็ได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้หยุดพูดแต่ก็ขออนุญาตว่า ทางลูกความผมเนี่ยก็ได้มีการให้การแล้วแค่นั้นนะเกี่ยวกับเรื่องมาตรา112นะพูดแค่นี้พอเพราะนอกนั้นก็เป็นเรื่องกระบวนการของกองทัพ ซึ่งเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับนะครับ
ที่ไปให้การนี่คือเพิ่งจะไปให้การหลังจากมีประเด็นหรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ
อันนี้ไม่ขอตอบดีกว่าแต่มีการให้การแล้วเรื่องประเด็นเรื่องมาตรา112นอกนั้นเป็นหน้าที่ของทางกองทัพจะพิจารณาอย่างไรจะมีความผิดหรือไม่นะฮะส่วนเรื่องร้องเรียนก็ไม่ขอพูดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไง มานะครับก็คงไม่น่าจะเป็นข้อมูลในทางลับมากกว่า ส่วนใครจะพูดไปอะไรยังไงก็ตามสบาย แต่ขอระมัดระวังนะครับมันมีเรื่องพูดเยอะ นะไอ้เรื่องมาตรา112เนี่ยผมว่าอย่าไปพูดเลยมันอ่อนไหวไม่ว่าคุณจะคุยกันทางแชททางอะไรต่างๆคุยเรื่องส่วนตัวแล้วก็ลามปามไปนะนินทาเจ้านายอะไรเงี้ย ก็มีความผิดหมดนะไปดูคดีเก่าๆเพราะนั้นก็หาเรื่องอื่นคุยดีกว่าเยอะแยะไปเรื่องตลกโปกฮาเยอะนะ
เหมือนเมื่อวานโซเชียลก็เริ่มจะออกมาไม่เห็นด้วยที่จะดำเนินคดีในข้อหานี้อะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับอันนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานของรัฐ
อืม
ทางคุณพ่อก็พ่อนายพลเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปดำเนินการอะไร
อืม
นะครับนะ
คือทางคู่กรณีไม่มีเจตนาที่จะไปดำเนินคดีเรื่อง112
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้มีเจตนาที่จะไป
แต่อยู่ที่กองทัพถูกไหมคะ
ใช่ครับมันอยู่ที่หน่วยงานที่เขารับผิดชอบอะ
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นกองทัพหรือตำรวจอะไรนี้อันนี้ก็แล้วแต่เขา มันมีคณะกรรมการมาตรา112เนี่ยอัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนนะถ้าที่ผมทราบนะไม่ใช่ตำรวจจะทำอะไรก็ได้ใครไปยื่นเดินไปร้องเรียนอะไรมันไม่ใช่ง่ายๆนะมันต้องมีคณะกรรมการเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน นะครับเพราะนั้นขอให้สบายใจนะถ้าคุณสแตมไม่ได้หมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเลยถ้าเราไม่ได้หมิ่นนะ ไม่ต้องกลัวเชื่อผมสิ
อืม
ยกเว้นว่าเราไปทำผิดจริงเราก็ไปขอพระราชทานอภัยโทษเท่าที่ผมเห็นนะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำไม่ต้องกลัว ไม่ต้องผวา
แล้วเรื่องที่มีการไปยื่นหนังสือที่กองทัพบกเรื่องของ112เนี่ยค่ะให้ดำเนินการเนี่ยทนายพอทราบไหมคะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนไปยื่นกันแน่หลังจาก
คืออันนี้มันเป็นความลับมันเป็นความลับแล้วลูกความก็ไม่ได้ให้พูดนะ
อืม
อันนั้นก็ปล่อยไปเป็นไปตามกระบวนการ มันเป็นความลับนะ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมีหมายมาแล้วก็รู้นะ หมายไปถึงใครคนนั้นแหละแต่ถ้าไม่ทำนี่ไม่ต้องกลัวฝากบอกด้วยนะคุณสแตมเนี่ยจุกรูนะถ้าเราไม่ทำไม่ต้องไปผวาหรอก ไปผวาทำไมบางคนบอกผวาจนต้องไปถอนฟ้องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็สงสัยว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราจะไปผวาทำไมล่ะน้อง ฮะ
ครับ
หรือว่าเราทำยังไงแน่ผมก็สงสัยอยู่ไงถ้าไม่ได้ทำไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องไปผวาถอนฟ้องหรอก
ทนาย
จะไปกลัวอะไรเราไม่ได้ทำผิด
ขอถามมัน
ครับ
ขอความรู้นิดนึงว่าแล้วคนที่เขาคุยด้วยอะค่ะอย่างเช่นลูกความของทนายเนี่ยถ้าคุยเรื่องนี้ด้วยอะจะถือว่ามีความผิดไหมคะ
ครับ เขากันเป็นพยานได้ครับ นะถามตรงนี่ตอบตรงนะเนี่ย นะเขากันเป็นพยานได้นะครับ นะก็ดูว่าเวลาตอบสนองก็มีส่วนร่วมไหม
ก็ต้องดูเจตนาว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับการพูดไหม
นะครับ มีส่วนร่วมไหมสนุกสนานกับเขาไหมเวลานินทาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ ถ้ามีส่วนร่วมก็โดนแต่คิดว่าลูกความผมไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอก น่าจะเป็นพยานมากกว่านะก็ฝากคุณสแตมว่าเราไม่ได้ทำผิดไม่ต้องไปกลัวจริงไหมน้องไม่ต้องกลัวหรอก
เท่าที่ทนายเห็นแชทเนี่ยลูกความของทนายมีส่วนร่วมด้วยไหม
ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมี ลูกความผมน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
อืม
ทนายใช้คำว่าไม่น่าจะมีนะ
ไม่น่าจะมีส่วนร่วมหรอกนะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีหมายศาลไปก็รู้แล้วล่ะ แล้วก็คุณสแตมถ้าเราไม่ได้ไปอะไรไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปเสียวสันหลังอะไรต่างๆนะ
โอเคครับ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ครับ พอแล้ว